แนะนำประโยชน์ของคันโยกตัวนี้นะครับ ในการไล่แสงเงาหรือไล่เฟดมาดู เห็นไหมครับ เข้ามาใกล้นิดนึงก็ได้ โอเค ฐานตัวนี้เป็นเบอร์1นะ ผมใส่ ฟันรอง 0.5 เบอร์แรกเลยฟันรอง 0.5 นะเบอร์แรก ตวัดขึ้นเลยสะบัดข้อมือ สะบัดข้อมือขึ้นไป สะบัดข้อมือขึ้นไปหวีเคลียร์เสร็จผม สะบัดข้อมือ เห็นไหมครับ ไล่แสงไล่เงาไล่ taper ได้หมดเลย ไล่เฟดแบบนี้ครับใช้วิธีของผมง่ายไม่มีวิธี ไม่ได้ซับซ้อนอะไรวิธีของผมอ่ะ ง่ายมากเลยเห็นไหม 0.5 ก่อน 0.5 บล็อกแดงนะ สะบัดสะบัดข้อมือขึ้นไปเสร็จปั๊บ ผมโยกฟันลงมาครึ่งหนึ่งเห็นไหมครับเปิดหน้าฟันมาครึ่งเดียวพอ สะบัด ขึ้นเหมือนเดิมต่ำกว่า 0.5 เมื่อกี้ 0.5 เมื่อกี้ต่ำกว่านะ เห็นไหม ก้มลงนิดนึงก้มลงนิดนึงก้มลงนิดนึง ต่ำกว่า 0.5 เมื่อกี้ ผมขอแปรงเฟดหน่อยแปรงเฟดอยู่ไหนฮะ โอเค แปรงเฟดเคลียร์เสร็จผม เห็นไหมครับมันเริ่มเงาแล้ว เห็นไหมกล้องเข้ามาดูใกล้ๆเลย สะบัด ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เปิดหน้าฟันมาครึ่งเดียวพอเห็นไหม สะบัดสะบัดสะบัดเลย ผมอาจจะทำเร็วหน่อยนะเพื่อให้ วิดีโอมันเรียวนะครับผมไม่มีการตัดต่อนะ นี่เห็นไหม เบอร์สุดท้ายผมยกฟันขึ้นสุดเลย ยกฟันขึ้นสุดตวัดต่ำกว่าที่ผมเปิดหน้าฟันครึ่งหนึ่งเมื่อกี้เห็นไหมครับ เห็นไหมง่ายไหม วิธีเฟดของผมง่ายมากเลยเอาไปทำต่อได้เลย เห็นไหม นี่เห็นไหมแล้วขอบบนนี่เดี๋ยวผมเก็บหวี ก้มลงนิดนึงลูก มาทางนี้นะครับมาทางนี้เลยกล้องมาทางนี้เลย เก็บหวี ใช้ปลายฟันหวีเชื่อมขอบ เห็นไหม ถ้าชอบก็เอาไปใช้ต่อได้เลยโยกฟันเก็บรายละเอียดนิดนึงดึงหนังศีรษะให้ตึงนิดนึง เพื่อเก็บรายละเอียด เห็นไหมครับตรงไหนหนาเก็บหน่อย ตรงไหนหนาเก็บหน่อยคนที่ทำเอาวิธีผมไปใช้อาจจะเก็บรายละเอียดมากกว่าผมก็ได้นะครับอันนี้ผมทำเพื่อให้เข้าใจเวลาถ่ายวิดีโอให้มันเร็วแค่นั้นเองผมไม่อยากตัดต่อกลัวจะไม่เข้าใจกันถ้าตัดต่อแล้วกูจะงงว่า ข้ามขั้นตอนไป เห็นไหม นี่ เชื่อมเชื่อมเก็บรายละเอียดมุม เห็นไหมครับเรียบร้อยเลยเห็นไหมดู เห็นไหม เนื้องานโอเคเลยอ้าว